สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันอีกแล้วคุณผู้ชม ในคลิปนี้จะมาเสนอสูตรเซียนวาปีปทุมนะคะ เป็นสูตรลาวพัฒนาและกะฮานอยของงวดวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567นะคุณผู้ชม เลขพ่อเฮางวดที่ผ่านมาลาวพัฒนากะปังอีหลีนะคุณผู้ชม มาตรงๆเขาเน้นๆเลยนะคะสำหรับลาวพัฒนาของเดือนเมษายนคุณผู้ชม ออกตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วนะคะ คือวันที่ 12 เมษายนนะคะ แล้วก็งวดนี้เป็นวันศุกร์ที่ 19 นะคะเพิ่งจะครบรอบอาทิตย์นะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาเลขลาวพัฒนาของพ่อเฮา 94 นะคะ มาตรงๆเลยนะคุณผู้ชม ปังอีหลีนะคะ พ่อเฮาเน้นให้แค่4ชุด4หาง เข้าตัวเน้นจังๆ ยินดีกับคนที่ได้โชคได้หมานนะคะ แล้วก็ฮานอยของพ่อเฮาเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆน้องชม ผู้ใดได้เอาตัวเลขรายวันของพ่อเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานแน่เนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเนอะเมื่อวานนี้เลขพ่อเฮาแตกก็รั่วเขารั่ว4รอบเลยน้องชมเมื่อวานนี้ แตกตั้งแต่ฮานอยพิเศษเลยนะคะ 063น้ำชม 6336 ตัวนี้เข้าตัวเน้นจังๆนะคะ พอมาหอดฮานอยปกติน้ำชมเลขที่ออกคือ 51 นะคะ 1551 ตัวนี้ถ้าผู้ใดได้กลับไว้นะคะกะปังรัวๆคือเก่าน้ำชมพอมาหอดฮานอย VIP นะคะ เลขที่ออกคือ 621 กับ 15น้ำชม แตกเทิงบนแตกเทิงล่างเลยนะคะ 21 มาตรงๆ 15กะมาตรงๆนะคุณผู้ชม เลขเซียนวาปีปทุมสูตรรายวันปังรัวๆเนาะค่ะโดนๆจะหลุดเนาะค่ะสำหรับเลขพ่อเฮาน้ำชมบ่เข้าหน่อยก็เข้าหลายสมกับคำคุยเพิ่นเนาะค่ะงวดนี้ผู้ใดได้โชคไปแล้วหรือบ่ทันได้เนาะค่ะคุณผู้ชมรุ่นแนวทางรายวันของพ่อเฮาต่อเนาะค่ะงวดนี้พ่อเฮาก็จะมาฟันแยกลาวเป็นลาวแล้วก็น้อยเป็นน้อยเนาะค่ะจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดตรงใจเจ้าของบ่เนาะค่ะ FC แฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางกะคือแนวทางนะคะ มักชอบจังจัดน้องชม ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮาเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
เนี่ยดีไหมล่ะ
ค่ะหวัดดีตอนเช้าเนาะค่ะเมื่อคืนเด็กเนาะพ่อยากเนาะเมื่อคืนเนาะอ้าวมื้อนี้ปล่อยแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้จะเป็นงวดแรกของหวยรัฐบาลลาวหลังจากสงกรานต์เนาะพ่อเนาะแล้วก็มีสูตรฮานอยนะคะ รัฐบาลลาวพอให้มาแล้วเนาะค่ะ เหลือแต่สูตรฮานอยนะพ่อเนาะฮานอยพอเฮาเมื่อวานนี้กับปังอีหลีนะคะ ปังรัวๆเนาะพ่อ1หามา2รอบพุ่นเนาะพ่อเนาะเมื่อวานนี้ปังอีหลีนะคะ ลาวพัฒนาพอเฮาเป็นที่น่าจับตาเนาะค่ะ หลังจากงวดก่อนสงกรานต์เข้าตรงๆเน้นๆเลยนะพ่อ94เนาะ งวดนี้เป็นที่น่าลุ้นเนาะค่ะเพราะว่าพอเฮาจะแยกลาวเป็นลาวแล้วก็น้อยเป็นน้อยเนาะพ่อเนาะ อ้าว งวดนี้เดี๋ยวตามฮานอยให้แฟนช่องเด้อพ่อเด้อเพราะว่าลาวพัฒนาพอให้มาแล้วนะพ่อเนาะเดี๋ยวแพทย์จะสรุปพร้อมกันเลยนะคะฮานอยงวดนี้งวดวันศุกร์ที่19ค่ะพ่อได้ตัวใดเนี่ยค่ะพ่อเลขวิ่งเลขแล่นเฮา
เออ เก้า
ค่ะ ได้ตัวใดเนี่ยพ่อเลขวิ่ง
วิ่ง8กับ9
วิ่งที่8กับ9ค่ะพ่อทีนี้จับคู่ค่ะพ่อ
80 81 82
จับคู่ฮานอยวันนี้มี80 81แล้วก็82ค่ะพ่อ
90 91 92
มี90 91แล้วก็92ค่ะพ่อ
ตอนนี้ก็0 01 02
มี01 02
12 25
แล้วก็มี12แล้วก็มี25ค่ะพ่อ
26 41
มี26แล้วก็มี41ค่ะพ่อเอา12 ชุดคือเก่านะพ่อมื้อนี้หลักร้อยได้ตัวใดเนาะค่ะพ่อ
เออ หลักร้อยได้9กับ0
หลักร้อย ได้9กับ0เนาะค่ะ สูตรเซียนวาปีปทุมฮานอยชุดเต็มเนาะค่ะผู้ชมเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาก่อนเนาะค่ะค่อยเน้นให้แฟนช่องคือเก่าเนาะพ่อ งวดนี้พ่อเฮาจัดให้ชุดเต็มมี80 81 82 90 91 92 01 02 12 25 26แล้วก็41ถูกต้องเนาะพ่อเนาะ
เออ
ทีนี้เน้นให้แฟนช่องเลยค่ะพ่อในงวดนี้ฮานอยเฮา
มี80 81
เน้นที่80 81ค่ะพ่อ
90 91
แล้วก็มี90แล้วก็มี91ค่ะพ่อ
เออ01 02
01แล้วก็02นะคะ นี่คือโตที่พ่อเฮาเน้นให้6ชุด6หางคือเก่าเนาะพ่อ80
คือเก่า
81 90 91 01แล้วก็02เน้นๆนะคะถ้าผู้ใดมักเลข3ตัว
เออ
เอา เลขหลักร้อยคือเลข9กับเลข0ไปใส่โหลดเนาะพ่อเนาะงวดนี้ก็
เออไปอยู่ดอก
ขอให้ปังขอให้หมานคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
เออ FC เมื่อวานก็สิ พอยิ้มบอกอยู่ดอกถือฮอด 3น้อย4น้อยพุ่นเนาะกลับกัน
แมน เมื่อวานนี้ยิ้มรับทรัพย์กันไปเต็มๆเนาะคุณผู้ชม
เออ 3 36ก็ ถือแม่21ก็ถือเนาะ 15ก็ถือ
ปัง เมื่อวานนี้ปังรัวๆเนาะค่ะพ่อเนาะให้มื้อนี้ให้แตกรัวๆคือจังเมื่อวานเนาะค่ะผู้ใด
แม่น
เป็นแฟนช่องเฮาเป็น FC ของเซียนวาปีปทุมเนาะคุณผู้ชมโทรไปเล่นน้ำพอเฮาได้เลยเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดอยากได้โตเจาะเน้นๆนะคะพอเฮาจะฟันให้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็
คันนั้น คันนั้นโทรมาคันนั้นโทรมาคันบ่ติดนี่หมายความว่าพอบ่ได้เสียบแบตไว้เด้อ
ค่ะตอนนี้โทรศัพท์พอเฮากำลังห่างเนาะคุณผู้ชม
เออบ่ทันได้ไปเฮ็ดอยู่แม่
ถ้า <laughs> พอเฮาบอกว่าถ้าบ่เสียบแบตก็ใช้บ่ได้เนาะพ่อเนาะอ้าวถ้าผู้ใดมีน้ำใจนะคะได้โชคได้มาหลายอยากแบ่งปันค่าซอยค่าโทรศัพท์พอเฮากะโทรไปหาพอเฮาได้โดยตรงหรือว่าติดต่อสอบถามเบอร์กับช่องแพรพารวยได้เลยนะคะทั้งช่องเฮากะยินดีเป็นสื่อกลางให้ทั้ง
แม่น
FC แล้วก็ทั้งพอเฮานะคะงวดนี้ก็ขอให้ปังขอให้มันคือเก่าเนาะพ่อเดี๋ยว ก่อน
แม่น
อื่นกะเดี๋ยวทวนลาวพัฒนาให้แฟนช่องก่อนนะคะสำหรับ เซียนวาปีปทุมเนาะค่ะ พ่อมื้อนี้ลาวพัฒนาพ่อเฮา จัดให้เนาะค่ะก่อน หลังจากงวดที่ผ่านมาพอเฮาจัดให้แล้วก็เข้าตัวเน้นจังๆเนาะพ่อลาวพัฒนางวดนี้ วันที่19 เมษายนเลขวิ่งเลขแล่นมี7กับ8ถูกต้องเนาะพ่อ
เออ
จับคู่ให้มี71
เออ
72 75 81 82 85 91 92แล้วก็95ถูกต้องเนาะพ่อเนาะ
เออถูกต้องล่ะ
ค่ะ พอเฮาเน้นให้แค่4ชุด4หางคือ72 75 82แล้วก็85เน้นๆน้องชมเลข3ตัว งวดนี้พอเฮาคัดให้3ชุด3หางคือ572 582แล้วก็685นะพ่อเนาะ มักชอบ
เออ
ลาวพัฒนาพอเฮาแคปหน้าจอไว้ได้เลยน้องชมหวังว่างวดนี้จะแตกก็รั่วเทิงห้าน้อยแล้วก็เทิงลาวพัฒนาคือเก่าเนาะพ่อ ค่ะงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะได้เอาตัวเลขของพ่อเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีโชคมีชัยกันสุขุสุขคนค่ะขอบคุณพ่อหลายๆค่ะพ่อที่แบ่งปันแนวทางค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
แม่น เออว่าดีล่ะ